โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกม A3 Still Alive นะครับ กับผมไมเซนนะครับ คลิปที่แล้วเราพูดกันไปถึงเรื่องของ Soulinker ระดับตำนานสายโจมตีครับ ตอนนี้มันมี สาย โจมตีสายป้องกันแล้วก็สาย sup นะ วันนี้คลิปนี้พูดผิดครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงสายป้องกันก่อนครับ สายป้องกัน โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลย สายป้องกันนะครับ สายป้องกันเหมือนกันครับ มีอยู่3ตัว มีตัวนี้ครับไอเรส ตัวที่2ครับ ลาเซียล เทพเจ้าตกสวรรค์นะครับ เทวดาตกสวรรค์ปีกหัก ตัวที่3ครับ โฟบาสครับ นักรบหอกโล่ครับ โอเค ไปในตัวแรกเลย ตัวนี้มันเป็นเทพเจ้าไอเรสนะครับ เป็นลูกของเทพเจ้าครับ ลูกของพูดเหรอ ลูกของพูด โอเค ไอเรส บุตรสาวของพูด ตัวนี้ เป็นตัวที่ดูน่ารักคุกคิอาโนเนะมากนะครับ แต่หารู้ไหมว่าตัวนี้โหดมากๆครับ มาดู skill ulti ก่อนครับ ชื่อ skill ว่าทำลายให้หมดครับ ดูเอฟเฟกต์ครับ เปียงเปียงเปียง เป็นการชกพื้นนะครับ เปียงเปียง เปียง ทำ damage 696% ของพลังโจมตีนะครับ ทำให้หมดสติครับ หมดสตินาน 4.5 วิ นานมากๆ หมดสติก็คือ stun นั่นแหละครับ และทำให้ผู้อัญเชิญกับ Soulinker อยู่ในสถานะหยุดไม่อยู่ครับ สถานะนี้ก็คือว่าไม่ คือมันกันซีซีทั้งหมด ไม่โดน stun ไม่โดนหลับ ไม่โดนชะงัก ไม่โดนใบ ไม่โดนอะไรเลย คือมันติดหยุดไม่อยู่อะครับ นาน 10 วิ คือนานมากๆครับผม และขณะหยุดไม่อยู่เนี่ย จะลด Soulinker อะจะลด damage ที่ได้รับลง 40% ก็คือ Soulinker ถึกขึ้น 40% โดน damage 100,000จะเหลือแค่ 60,000 โดน damage 10,000จะเหลือแค่ 6,000 ก็คือลด damage ไปเยอะมากครับ cooldown 48 วิ skill ulti โหดมากๆครับ เนี่ยมันติดหยุดไม่อยู่ทั้งผู้อัญเชิญและ Soulinker นะครับ 10 วินี่คือนานมากๆนะ นานมากๆ โอเค ไปดู skill buff ของมันกัน อันนี้สร้าง damage แล้วก็ดึงค่าคุกคามก็คือดึงให้ศัตรูเป้าหมายมาตี Soulinker ครับ cooldown 19 วิ skill ทีเด็ดของมันนะ หาก่อน อันนี้เลยครับ เหล่าภูตเอ๋ยช่วยข้าที ก็คืออัญเชิญภูตมา เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้พันธมิตรทั้งหมดครับ พันธมิตรทั้งหมดนั่นหมายความว่าอะไร ผมคิดว่าต้องคนในปาร์ตี้แล้วอย่างน้อยๆนะคนในปาร์ตี้ได้รับ กิวคนในกิวผมไม่แน่ใจว่าได้รับหรือเปล่านะเดี๋ยวผมไป test มาให้ พันธมิตรทั้งหมดนี่คือแน่ๆปาร์ตี้ได้รับแน่ๆผู้ใช้อัญเชิญได้รับแน่ๆครับ เพิ่ม 26% นาน 12 วิ ขณะใช้ skill ตนเองจะอยู่ในสถานะหยุดไม่อยู่ก็คือ Soulinker จะอยู่ในสถานะหยุดไม่อยู่ครับ cooldown 30 วิ ได้ buff พวกนี้ 12 วิ คือ buff โหดมาก buff โหดมากแต่เสียดายอย่างเดียวครับ cooldown นานไปหน่อย นานไปหน่อย แต่ ในบรรดาสายป้องกันอะ buff ตัวเนี้ยคือเจ๋งสุดๆแล้วครับโอเคไปดู skill อื่นกันบ้าง skill นี้ครับทำ damage 370% และเข้าสู่สถานะไม่พร้อมสู้นาน 5.81 วิ ระเบิดที่ส่งไปเนี่ยทำ damage อีก 81.3 เดี๋ยวระเบิดที่ส่งของ damage ได้รับ หลังจากกลับคืนไป อ๋อ หมายถึงว่า สมมุติกด skill เนี้ยมันไล่ออกมาแล้วเนี่ย พอมี damage เข้ามาเนี่ย สมมุติมี damage เข้ามา100ในระยะเวลา 5.81 วินะ มันจะสะท้อน damage กลับไป 81.3 damage ได้รับ damage 100สะท้อนคืนไป 81 damage อะ นี่แหละครับ คือ skill ข้าโกรธแล้วนะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีครับ แต่ไม่ใช่ skill buff cooldown 30 วิ skill นี้ อ้าว หยุดไม่อยู่เหมือนกัน ดูดกลืน damage จากศัตรู 33% นาน 24 วิ ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลด damage อะดูดกลืน damage มันใช้คำน่าถ้าภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำ absorb absorb คือดูดซับอะคือทำให้ damage ที่รับเบาลง 33% อะ แล้วก็ขณะใช้ skill เนี่ย ก็คือขณะที่มี buff นี้อยู่อะ24 วิเนี่ย ตัวเจ้า Soulinker อะจะอยู่ในสถานะหยุดไม่อยู่ ก็ปรับเป็นสาย tank เลย tank เต็มตัวครับ อันนี้ติด stun ไล่ stun ให้ใส่สู้ ถ้าชอบ stun เอา skill นี้ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ skill buff นี้กัน เพราะว่ามันได้ทั้งปาร์ตี้ครับโจมตีและพลังป้องกัน ถือว่าเจ๋งครับ อ่ะ มาถึงวิเคราะห์กันที่อาชีพไหนเหมาะกับตัวนี้บ้าง โอ้โห สายป้องกันครับ ชื่อว่าสายป้องกันมันคือสายแท้งดีๆนี่เอง มันจะเหมาะกับ มันเป็นตัวตีใกล้ด้วยนะตัวเนี้ย มันจะเข้าไปกระแทกโล่ใส่หน้าครับโล่เล็กๆของมันเนี่ยโล่คู่เนี่ย เหมาะกับพวกสายตีไกลอ่ะนักเวทนักธนูอย่างเงี้ยครับ หรือตัวที่คิดว่าตัวเองบางอ่ะ assassin ก็ใช้ได้ครับ assassin ก็ใช้ดีด้วย ตัวที่ตัวเองบางๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะมีมันเป็น skill หยุดไม่อยู่ไง มันก็จะช่วยให้ ตัวละครเนี่ยมันอึดขึ้นมันหนีได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมาะกับสายตัวบางๆทั้งหลายอ่ะ ไอเลสนะ โอเค ไปต่อกันที่ตัวที่2ครับ เทวดาตกสวรรค์ครับลาเฟียล ตัวนี้เป็นสายตีใกล้เหมือนกันครับสายยิงเฉาะแต่ตัวนี้เท่นะตอนมันบินตอนมันเดินตามมันจะบินมันไม่เดินตอนเนี้ยเท่มากเท่มากๆครับ ดูมีปีกข้างเดียวครับ อย่างเท่ โอเคมาดู skill ulti กันเลย ฟิว ตูม ก็คือว่า เอฟเฟกต์ของมันนะ รวบศัตรูให้เข้าสู่จุดเดียวกันแล้วก็สร้าง damage 753 53% ของพลังโจมตีครับทำให้ชะงัก และ หลังจากนั้นทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 30% นาน 7 วิคือเอฟเฟกต์เยอะมาก ทำ damage แล้ว รวบก่อนรวบปุ๊บ รวบปุ่ม รวบมา ทำ damage แล้วก็ศัตรูชะงักลุกขึ้นมาวิ่งช้าอีก 30% นาน 7 วิคือเอฟเฟกต์เยอะมากครับ skill ulti cooldown แค่ 11 วิเองนะ คือเอฟเฟกต์เยอะมากจริง โอเคไปดู skill passive กันครับ อันนี้ไม่มีอะไรสร้าง damage ปกติ ตัวนี้ดึงค่าคุกคามทำ damage แล้วก็ดึงค่าคุกคามก็คือดึงให้ศัตรูมาตี Soulinker ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันยั่วยุมาแต่เปลี่ยน status ป้องกันและโจมตีสลับกัน และเพิ่มพลังโจมตี Soulinker อีก 120% ก็คือเอาง่ายๆเห็นพลังโจมตีข้างบนกับข้างล่างพลังป้องกันนี่ไหมครับมันจะสลับแถวกันเลย กลายเป็นพลังโจมตีจะเหลือ306 36,000พลังป้องกันเป็น 70,000 แต่ไม่หมดมันจะเพิ่มพลังโจมตีก็คือไอ้ 30,000 เนี่ยเพิ่มอีก 125% ก็เพิ่มมา 1.2 เอา 1.2 เอ้ยเอา 2.2 คูณเข้าไป เพิ่มมา2เท่าอ่ะ เพิ่มประมาณ 40,000 ก็เป็น 70,000 กว่า พลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มแค่นั้นเลย แล้วก็ดึงยั่วยุศัตรู skill นี้ครับเพิ่มหลบหลีกของพันธมิตรทั้งหมด 40% นาน 14 วิ cooldown 18 วิ skill นี้เป็น skill ที่หลายคนมองข้ามนะ ส่วนใหญ่คนจะมาเล่น skill นี้กันแต่ผมมองว่า skill นี้เจ๋งสุดของมันแล้ว skill buff ของมันเนี่ยเจ๋งสุดแล้วเพิ่มหลบหลีกของพันธมิตรทั้งหมดนะครับอย่างน้อยในปาร์ตี้ได้แน่เดี๋ยวในกิลด์เดี๋ยวผมจะไป test ว่าได้หรือเปล่า 40% คือเยอะมากตอนนี้หลบหลีกเนี่ยบางคนทำได้100,000แล้วเพิ่มอีก 40% นั่นหมายถึงเพิ่มอีก 40,000 40,000 เป็น 140,000 ตอนนี้ใครโจมตีแม่นยำอ่ะใครแม่นยำ 140,000 บ้างไม่มีนะครับผมบอกเลยไม่มี คือแทบจะอมตะกด skill เนี้ย คือมีพี่ในกิลผมเนี่ยวันหลังผมจะส่องตัวให้ดู โอ้โห หลบหลีกแก120,000อ่ะ บวกอีก 40%น่าจะแตะ150,000 160,000ใครจะถือใครจะตีครับ แล้วคิดดูมันมี buff นาน 14 วิ cooldown 18 วิ อย่างที่ผมบอกมันมี skill ลด cooldown เพิ่มระยะเวลา buff เข้าไปอีก นั่นหมายความว่าหลบหลีกที่เพิ่มจัดๆเลย แน่นอนว่าอาชีพที่เหมาะกับตัวนี้นะ สายหลบหลีกครับ สายหลบหลีกแล้วเอา skill นี้เลย นี่คือแนวมุมมองของผมเลย สายหลบหลีก แอดเอย Templar Berserker ตัวไหนก็ได้ที่หลบหลีกเยอะๆ ผมแนะนำเอาตัวนี้แล้วเอา skill นี้ครับ คุณจะไม่มีวันโดนตีโดนอ่ะ คือถ้าหลบหลีกติดอ่ะ ตัวเลขที่โดนเป็นขึ้น damage มันจะขึ้นเป็นดำๆอ่ะ นั่นแล้วดำๆตัวเลขแบบเผลอๆหลักสิบหลักร้อยอ่ะครับ คือถึกมากๆหลบหลีกอ่ะ คือแนะนำเลยสายหลบแอดเหมาะแอดเหมาะมากตัวนี้ ส่วนอาชีพอื่นใช้ได้ครับ ถ้าหลบหลีกเยอะๆ เอาตัวนี้ไปเสริม โอ้โห ไม่มีใครตีโดน โอเค ไปตัวกันต่อที่ตัวสุดท้ายของสายป้องกันครับผม โฟบัสนักรบหอกโล่ ตัวนี้ผมชอบนะ เท่มาก เท่มากๆ ดู skill ulti ก่อน โอ้โห ดูการไล่ แล้วก็ยิงอะไรไม่รู้ยิงหอก คือแบบอลังการมาก ชื่อ skill ว่าหอกเปลวเพลิงครับ ปึ้ง มาดูเอฟเฟกต์ของมันกัน สร้าง damage 789%ของพลังโจมตีครับ ยั่วยุ แอะ ยั่วยุ 7 วิ และขณะยั่วยุ damage ที่ได้รับลดลง 78% นั่นหมายถึงว่า โอเค ยิงปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์ชะงักนะ หรือล้มเนี่ย เห็นปะล้มกลิ้งเลย พอล้มปุ๊บ ลุกขึ้นมาตี Soulinker ก่อนเลย มันจะตี Soulinker ไม่ตีตัวละคร ไม่ตีตัวเราอะแล้วก็ตอนนี้มันตี Soulinker อะ damage ที่ Soulinker ได้รับลดลง 78%นั่นหมายความว่าอะไร สมมุติตี100อะ Soulinker ได้รับ damage เข้าแค่22ตี10,000ได้รับ2,000คิดดู ตี100,000ได้รับแค่20,000ครับ คือถึกมากๆถึกมากๆครับ cooldown แค่47วิครับ คือไม่รู้ว่าจะถึกยังไงแล้ว ระหว่างที่กด ulti อ่ะ รับประกันได้เลยว่าตัวละครของเราอ่ะ ไม่โดน damage เพราะว่าเป้าหมายอ่ะมาตี Soulinker แล้ว7วิอ่ะ แล้ว7วิเนี่ย ผมบอกอยากบอกได้ตายได้ครับ ตายได้แน่นอน7วิ แน่นอนครับ อ่ะอย่าเพิ่งสรุปครับว่าอาชีพอะไรเหมาะ เรามาดูกันก่อนว่า skill buff มีอะไรบ้างทำให้พลังป้องกันของพวกพ้องเพิ่มขึ้น 46% นาน 15 วิ เป็น skill buff ที่โหดมากครับ cooldown แค่ 25 วิ คือสาย def ที่มีสาย def หนาๆเนี่ย เอาตัวนี้แล้วก็เอา skill buff ตัวเนี้ย จะถึกขึ้นอีกเยอะเลยครับในมีอะไรน่าสนใจ ตัวนี้มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับตัวที่แล้วครับ เหมือนลาซีเอลที่เปลี่ยนสลับกัน แต่รู้สึกว่าระยะเวลา buff น่าจะต่างกันนิดหน่อย skill ที่น่าใช้นะผมมองว่ามีแค่2 skill ครับ skill เนี้ย พลังแห่งมังกรกับ skill นี้ครับโล่ร้อนแรงเลือกเลยแล้วแต่ชอบถ้าชอบถึกเอาอันนี้ครับ เพิ่มพลังป้องกัน ถ้าชอบให้มันตีแรงด้วยยั่วยุด้วย เอาอันนี้ครับ พลังแห่งมังกร โอเคมาวิเคราะห์กันว่าตัวไหนที่เหมาะกับ Soulinker ตัวนี้อาชีพอะไรเหมาะผมมองว่าตัวที่เหมาะนะ ตัวตีไกลครับ ตัวตีไกลเหมาะมาก ตัวตีไกลเพราะว่า คือ ตอนที่ Soulinker อ่ะมันกด ulti อ่ะ คือตัวละครของคุณไม่โดนตีเลยนะ ไม่โดน skill ใส่เลยเพราะไปตี Soulinker แล้ว Soulinker เราโคตรถึกเลยตอนนั้นนะ นั่นหมายความว่าตัวละครของเราสามารถตีเป้าหมายตีศัตรูได้อย่างเดียวเลย7วิ คือ ตัวที่บางๆอาชีพบางๆมันพร้อมกับมาพร้อมกับ damage ที่แรงอยู่แล้ว7วิเนี่ยเพียงพอที่จะฆ่าศัตรูแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่เหมาะผมมองว่าวิสา วิครับ นักเวทกับนักธนู นักเวทจะเหมาะกว่าด้วยเพราะว่านักเวทบางบางบางเฉียบเลยบางกริบเลยฮะ เอาตัวนี้ไปจะถึกขึ้นอีกเยอะแล้วก็มีตัวแทงแนวหน้าให้คุณแน่นอนครับ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Soulinker ระดับตำนานสายป้องกัน ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์ได้เลยครับเชิญแสดงความคิดเห็นของคุณครับแล้วก็ แชร์กันว่าตอนนี้ใช้ตัวไหนกันอยู่ก็ เป็นไอเดียที่ดีครับยังไง ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับแล้วก็ ถ้าอยากติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเป็นระดับ ตำนานสาย support นะครับ ใครชอบคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ